สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แก้วจะมารีวิวหมอน หัวใจมาลัยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ อันนี้เรามาเริ่มต้นที่ สีสีเหลืองอลามนะคะ หรือว่าสีทองอลามนะคะ อันนี้เป็นหมอนหัวใจนะ นี่นะคะ เป็นหมอนหัวใจขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ที่เป็นมาลัยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ อ่าแม่แก้วติดมาลัยอย่างนี้อ่า นี่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ข้างบนแม่แก้วก็จะติดกุหลาบนะคะ นี่นะคะ อ่า เป็นหมอนหัวใจ อันนี้แม่แก้วก็ติด กุหลาบให้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือใส่นุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เนาะ ซิปจะอยู่ด้านข้างนี่นะคะ ซิปจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะ นี่นะคะ สีทองนี่นะคะสำหรับงานแต่งงานบวชงานมงคลได้ทั้งนั้นนะคะ สีมงคลนะคะ สีนี้จะเป็นสีมงคลนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่นะ นี่นะคะ สีทอง สีมงคลนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู อันนี้นะคะ ชมพูสวยมากๆ อ่า วางเป็นคู่กันยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมคะ คือสวย สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ แม่แก้วก็ติดกุหลาบเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมส่งพร้อมใช้งาน คือแม่แก้วยัดนุ่นให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ อ่า มีสามารถถอดซักได้นะคะ มีซิปด้านข้าง อย่างนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีซิปด้านข้างอย่างนี้ สามารถถอดซักได้ แล้วก็ติดกุหลาบให้เรียบร้อย มีอ่ากุหลาบด้านด้านบนแล้วก็มาลัยด้านล่าง อย่างนี้นะคะ มาลัยก็จะสวยมากๆนะ เห็นไหมคะ อ่า ซูมให้เห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ ความสวย มาลัยก็เป็นมาลัยไหมแก้วนะคะ ไม่ได้มาลัยพลาสติกนะคะ ไม่ได้เป็นมาลัยปลอมนะคะ อันนี้คือคือทำทำขึ้นมาเองเนาะ นี่นะคะ ติด โบให้อย่างดีนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีเทปนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ให้ดูความเรียบร้อยเนาะ สวยจริงๆค่ะ อันนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วคู่ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นหมอนมาลัยแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีทองนะคะ อ่า สีทองลายสอนนะคะ นี่ สีทองลายสอนก็จะสวยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบหรูหรานะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นออกแนวหรูหรานะคะ แบบว่าสวย ทนทานนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอ่าติดกุหลาบไม่มีอะไรนะคะ มันก็จะสวยแบบนี้นะคะ มาลัยก็จะเป็นเหมือนกัน ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกัน คือติดซิปเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ระบายก็จะเป็นระบายไหมแก้วนะคะ คือแม่แก้วจะติดระบายไหมแก้วทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าถ้าเป็นหมอนมาลัยหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีเทปแบบนี้ด้านข้าง อันนี้ก็จะมีเทปด้วย เทปตกแต่ง อ่ะ ข้างบนก็จะเป็นกุหลาบแบบนี้นะคะ สามดอกมั่ง สองดอกมั่งเนาะ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ข้างหลังเหมือนกันหมด อันนี้แม่แก้วยัดนุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกโชว์ โชว์อีกใบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสีทองเหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นสีทองเนาะ สีทอง มันเป็นคู่นะคะ แต่แม่แก้วให้ดูใบหนึ่งก่อน นี่นะคะ รอส่งลูกค้าค่ะ อ่า วันนี้แม่แก้วจะไปส่งลูกค้าหกคู่ค่ะ หมอนหัวใจมาลัยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ให้ดูกุหลาบเนาะ สวยงามมากๆ ตรงนี้ คือสีนี้เป็นสีแบบ อ่า หรูหรานะคะ สวยมากๆ สีนี้ สีนี้ก็สวยเหมาะสำหรับ อ่า ทีมแบบสีทองนะคะ ทองแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกัน แม่แก้วก็จะใส่นุ่นเหมือนกันทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ ใส่นุ่นแน่นมาก ไม่มีรอยเลยอะไรเลยค่ะ คือแบบแม่แก้วใส่นุ่นเยอะจริงๆค่ะ ใส่จนแน่นนะคะ จนแบบ จนจะปิด้านข้างเนี่ยเห็นไหมคะ คือแบบไม่มีแบบเอ่อผ้าเศษเหลืออะไรมาเลยนะคะ คือทุกใบแม่แก้วจะยัดแน่นๆอย่างนี้นะคะ แน่นจริงๆ คือแบบ อ่า คือ ยุบยากค่ะ ใช้งานได้นาน เพราะว่าแม่แก้วคือยัดนุ่นแล้วก็ อ่า คือกดไปไม่มีบุบนะคะ อันนี้รับประกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ สีชมพูก็สวยนะคะ นี่ชมพูสวยอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆ อันนี้คือสีชมพู คือแบบว่าสวยมากๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ สีชมพูเนาะ สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวแม่แก้วจะทิ้งลิงก์อ่าด้านล่างไว้นะคะ ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ถ้าแม่แก้วตอบช้าหรือว่ายังไงก็โทรมาเลยค่ะ inbox เข้ามาก็ได้ค่ะ ทาง Facebook นะคะ สะดวกทางไหนก็อ่า สั่งซื้อทางนั้นนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้มารีวิวหมอนหัวใจให้ดูเนาะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ หรือใครอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอ่า อุปกรณ์ตัวไหนก็สั่งซื้อแม่แก้วได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ